ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่สองลงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมกับเช็คพื้นที่สีเหลืองพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักในมื้อนี้ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนจะไปรับชมรับฟังจึงได้กับผักช่องพยากรณ์อากาศภาคอีสานไว้ในอ้อมอกอ้อมใจโดยการกดติดตามให้ได้เจ้อขอบพระคุณหลายๆไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย ฟังประกาศก่อนเนาะพี่น้อง ประกาศฉบับที่สองเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นก็คือมื้อนี้นี่เองถึงวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วง ยี่สิบแปด เมษายน ถึง สอง พฤษภาคม หกห้า ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนสิมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤษภาคม หกห้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนสิแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดลักษณะเช่นนี้สิเฮ็ดให้บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลสิมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยสิมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจสิมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ก็ขอให้พี่ๆน้องๆระวังอันตรายเนื่องจากฝนฟ้าคะนองเนาะโดยหลีกเลี่ยงที่จะไปอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่บ่แข็งแรงและเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนองอาจจะเกิดอันตรายจากลมกระโชกแรงและฟ้าผ่าได้สำหรับพี่ๆน้องๆเกษตรกรต้องป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตของท่านไว้นำสำหรับพื้นที่สีเหลืองพื้นที่เสี่ยงภัยฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงมื้อนี้ภาคอีสานของเฮามีจังหวัดดังต่อไปนี้จ้าได้แก่จังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิโคราชอุบลราชธานีและกะจังหวัดศรีสะเกษค่ะตกหรือบ่ตกจังใดลมแห้งอยู่บ่มาเว้าสู่ฟังในเด้อสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนไปละจ้าบ๊ายบาย